ต่อมใต้สมองพูหลังก่อนค่ะ ต่อมใต้สมองพูหลังก็คือไอ้ก้อนเขียวๆตัวนี้ค่ะ ต่อมใต้สมองพูหลังนั้นเป็นต่อมที่ไม่ได้ผลิตฮอร์โมนใดๆเลยค่ะ แต่มันเก็บฮอร์โมนซึ่งผลิตมาจากไฮโปทาลามัสค่ะ ในไฮโปทาลามัสเนี่ยมันจะมีเซลล์ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนอยู่นะคะ มันก็จะสร้างฮอร์โมนแล้วก็มาเก็บสะสมไว้ที่ต่อมใต้สมองพูหลัง เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อมใต้สมองพูหลังไม่ได้สร้างฮอร์โมนค่ะ แต่ทำหน้าที่เก็บกักไว้เฉยๆ แล้วจึงปล่อยออกมาสู่กระแสเลือด ฮอร์โมนที่เก็บอยู่ในต่อมใต้สมองพูหลังได้แก่ฮอร์โมนออกซิโตซินและ เอ ดี เอช Antidiuretic Hormone ค่ะ หรือภาษาไทยบางคนอาจจะไปเจอคำว่าวาโซเพรสซินก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ไม่เอาคำว่าวาโซเพรสซิน อาจารย์เอา เอ ดี เอช Antidiuretic Hormone ค่ะ Antidiuretic Hormone นั้นเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการควบคุมแรงดันเลือดค่ะ ดูรูปนี้ของหนูเนาะ นี่ Antidiuretic Hormone ซึ่งผลิตจากจากไฮโปทาลามัสนะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมองพูหลังเนี่ย มันจะถูกหลั่งต่อเมื่อปริมาณน้ำในร่างกายของเราลดลงค่ะ หรือแรงดันเลือดของเราลดลงนะคะ มันก็จะไปมีผลส่งข้อมูลไปยังท่อไตรวมให้ดูดน้ำกลับเยอะขึ้น ปริมาณน้ำที่กลับมาสู่กระแสเลือดเยอะขึ้นเนี่ย จะทำให้ปริมาณน้ำในเลือดมากขึ้น เพิ่มแรงดันเลือดมากขึ้น เมื่อแรงดันเลือดกลับเข้าสู่สภาวะปกติ มันก็จะเป็น negative feedback ไปยังบริเวณของต่อมใต้สมองพูหลังเหมือนเดิมว่า เฮ้ย หยุดหลั่ง เอ ดี เอช ได้แล้ว ขณะเดียวกัน เอ ดี เอช นี้นะคะ ต่อขณะเดียวกันเนี่ยตัว เอ ดี เอช นี้เนี่ยไปมีผลต่อการหิวน้ำด้วยกระตุ้นให้เรากระหายน้ำมากขึ้น แล้วเราก็ดื่มน้ำเยอะขึ้นเยอะขึ้น น้ำในเส้นเลือดก็จะมากขึ้น แล้วเพิ่มแรงดันเลือด วงจรตัวนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อหนูไม่เขาเรียกปริมาณน้ำในในกระแสเลือดของเราน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนที่หนูดื่มน้ำเยอะ หนูจะปัสสาวะบ่อย เพราะว่า เอ ดี เอช ไม่ต้องหลั่งมา ไม่ต้องมีการดูดกลับน้ำที่ท่อไตรวมเยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูไม่ได้ดื่มน้ำเลยตั้งแต่เช้า หนูจะปัสสาวะน้อยลง และปัสสาวะของหนูจะค่อนข้างเหลือง เพราะว่าปริมาณน้ำส่วนใหญ่จะถูกดูดกลับที่ท่อไตรวมนะคะ ซึ่งเป็นผลของฮอร์โมน เอ ดี เอช นะคะ อีกตัวหนึ่งคือออกซิโตซินค่ะ ออกซิโตซินจะไปมีผลตอนที่ใกล้จะคลอดบุตรค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาท้องเนี่ยพอเวลาที่จะถึงกำหนดคลอดแล้วเนี่ยออกซิโตซินจะหลั่งค่ะ แล้วก็จะไปมีผลตรงกล้ามเนื้อบริเวณมดลูกให้บีบตัว แล้วก็จะคลอดทารกออกมา ขณะเดียวกันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าออกซิโตซินเป็นฮอร์โมนแห่งความรักค่ะ เขาบอกว่าคู่รักที่อยู่กันยืนยาวเนี่ยมักจะมีปริมาณสารของออกซิโตซินค่อนข้างสูงค่ะ และผู้หญิงที่มีออกซิโตซินเยอะมีแนวโน้มที่จะเป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะนะคะ